สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดแปดศูนย์นะครับหรือ อี พี ที่เจ็ดร้อยแปดสิบ มีผ้าสวยๆนะครับยี่สิบสามรายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบรายการแรกองค์ละสองร้อยบาท ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นรายการพิเศษรายการ องค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีมีเงินเก็บปลายทางนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับรายชื่อหมูนะครับ บ้านมุงพระเครื่องรายชื่อหมูศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ็ม สอง ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่เจ็ดแปดศูนย์นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ จัดจ้านดีนะครับ พระมีมวลสารนะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างบางนะครับเป็นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์วัดเกตนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ พระมีความเก่ามีมวลสารนะครับเป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นมีคราบแป้งนะครับด้านหลังมียันพุทธซ้อนนะครับแล้วมีอักขระ เป็นพระสมัยใหม่คนไลค์คิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อแพรนะครับเป็นรายการที่สาม รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงมีคราบกุนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ สวยๆเลยนะครับรายการที่สี่ รายการที่ห้า เป็นพระขุนแผนนะครับบ้านกลางมีเคลือบแชลกด้านหน้านะครับด้านหลังก็ไม่ได้เคลือบเป็นพระผงนะครับมีกระเทาะมุมนะครับมีมวลสารนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่ห้า รายการที่หกเป็นพระ สมเอขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังมีเหรียญรัชกาลที่เก้าแล้วก็ต่อโค้ดสองตัวนะครับ แปลกตาดีนะครับ เป็นรายการที่หกมีเส้นเกษานะครับมีเส้นเกษา รายการที่เจ็ด เป็นพระ ขุนแผนนะครับทรงห้าเหลี่ยมเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนนะครับ ขุนแผนบ้านกลางสุพรรณบุรีนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ แต่ว่าเขาจะเลอะๆนิดนึงถ้าคนไลค์คิดว่านะครับน่าจะเป็นกุชายทุ่งนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเพราะว่าพิมพ์ทรงไม่ชัดเจนนะครับแต่เป็นเนื้อดินเผานะครับมีความเก่านะครับเป็นรายการที่แปด รายการที่เก้า เป็นพระ พิมพ์นะครับพิมพ์ของผงสุพรรณนะครับกระเทาะมุมมุมบนนะครับเนื้อออกดำนะครับด้านหลังมีเจดีย์แบบนี้ก็เล่นกันเป็นรุ่นจงอางสดปีหนึ่งศูนย์นะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ แต่กระเทาะมุมบนนะครับ เป็นรายการที่เก้า รายการที่สิบก็เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อค่อนข้างจัดและละเอียดมากด้านหลังเป็นเจดีย์อย่างนี้ก็คงจะต้องเป็นรุ่นจงอางศึกนะครับเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเอ็ดอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับเป็นพิมพ์พระคงนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับผมแกะออกจากกรอบแล้วให้ ถ่ายรูปให้ดูได้นะครับเพราะนี้ผมไล่ตามกรอบไปก่อนนะเพราะว่าพลาสติกเขาจะมัวๆนิดนึงนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเขาจะมัวๆนิดนึงนะนี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ แต่ผมไลฟ์ไปอย่างนี้ก่อนนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตาเนื้อผงสีขาวนะครับ เป็น ปิดตาไม่ทราบที่ไหนนะครับไม่ทราบที่นะครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสาม เป็นหนุมานนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ถืออะไรอยู่ไม่ทราบนะครับเป็นสี่กรนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเลี่ยมกรอบนะครับ เลี่ยมกรอบ มาเดิมๆแบบนี้นะครับกรอบนี้เป็นชุบนะครับเป็นชุบทองนะครับเป็นโลหะชุบทองนะครับท้าวเวสสุวรรณกระไหลทองนะครับเป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เลี่ยมกรอบสเตนเลสนะครับเนื้อหาสีสันสวยงามนะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็น ครุฑนะครับพญาครุฑหล่อโลหะทองเหลืองนะครับด้านหลังเขียนว่าไตรมาสแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับเขียนว่ารุ่นไตรมาสไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นพญาครุฑหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่สิบหกรายการที่สิบเจ็ด เป็นหลวงพ่อเจริญนะครับแล้วก็คู่กับหลวงพ่อแพรเป็นทองแดงลมดำนะครับ เหรียญสวยๆนะครับเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับแพรเจริญนะครับ บุญ บุญสนองบุญนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับปีสามหกนะครับ เป็นเหรียญสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับเจ้าคุณพระ ราช ราชปริยัตินะครับอ่านผิดขออภัยนะครับภาษาไทยไม่แข็งแรงนะครับนี่ วัดดาวดึง สารามนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นเข็มกลัดแบบนี้นะครับกระไหลทองเป็นรายการที่สิบแปดนะครับอ่านผิดถูกขออภัยนะครับนี่ เรียนมาน้อยเนาะรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระกล่องนะครับหลวงปู่ทวดออกวัดห้วยด้วนนะครับพระผงของขวัญวัดห้วยด้วนนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับเนื้อว่านนะครับอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นวัดห้วยด้วนนะครับหลวงปู่ทวดออกวัดห้วยด้วนนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับหลังลายนิ้วมือนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อเขียนด้านหน้าว่าหลวงปู่สิมนะครับหลวงปู่สิมพุทธาจโลนะครับเชียงใหม่นะครับเป็นหล่อโบราณโลหะทองเหลืองนะครับครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยบาทนะครับเริ่มรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระแก้วนะครับพระแก้วมรกตบูชาขนาดตั้งหน้ารถนะครับ ส่วนสูงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะครับส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วนะครับสูงอยู่ที่สองนิ้วเศษๆนะครับหน้าตักอยู่ที่สองเซนนะครับสูงสองนิ้วกว้างสองเซน ขนาดตั้งหน้ารถได้บูชาได้ หล่อโลหะนะครับลงสีลงชาติแบบนี้สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นแหวนนะครับเป็นแหวนทองเหลืองนะครับมีความเก่านะครับหัวเป็นพลอยสีเขียวผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนพลอยเรียกว่าอะไรนะครับ ได้มายังไงก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นนะส่วนกว้างของท้ายท้องวงนะครับอยู่ที่สองเซนนะครับอยู่ที่สองเซนนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าผมตัวใหญ่ใส่นิ้วนาง ได้สบายเลยนะครับนี่ แต่หัวสวยนะครับหัวค่อนข้างสวย เส้นผ่าความยาวของหัวแหวนนะครับอยู่ที่ หนึ่งเซนกว่าๆเลยนะครับประมาณเซนกว่าๆได้เลยนะครับนี่ ประมาณเซนกว่าๆได้นะผมมองแล้วนะเดี๋ยวผมวัดให้ดีๆเลยทีนะครับ เอาชัวร์เลยนะครับ สองเซนได้นะครับเนี่ยอยู่ที่เซนกว่าๆนะครับประมาณเซนครึ่งนะครับความยาวของหัวแต่หัวสวยเป็นสีเขียวผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามเป็นรายการสุดท้ายนะครับ เป็นแหวนนะครับแต่ทำจาก เป็นหินสีแล้วก็มีพลอยมีอะไรเนี่ยมาผสมกันลูกนี้เป็นลูกคล้ายๆเมฆพัดนะครับเป็นยางยืดได้แบบนี้นะครับใส่นิ้วได้นะครับ ผมว่าเขาร้อยสวยดีนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบนะครับยี่สิบสามรายการหนึ่งถึงยี่สิบองค์ละสองร้อยบาทยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากครับ